112 ชนักติดหลังทักษิณคุกรออยู่ วัดใจเพื่อไทยดันนิรโทษ หลังอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรในคดีทำผิดมาตรา 112 เมื่อ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะนี้แวดวงการเมืองมองข้ามช็อตไปถึงวันที่ 18 มิถุนายนแล้วว่าวันที่ 18 มิถุนายนทักษิณจะเล่นตุกติกอะไรอีกหรือไม่ เพื่อเลี่ยงการเดินทางไปพบพนักงานอัยการในวันที่ 18 มิถุนายนจับกระแสได้ว่าคนการเมืองยังเชื่อทักษิณยังไม่น่าจะออกฤทธิ์ออกเดชอะไรในช่วงนี้ เพราะว่ากันตามจริงรูปคดียังอีกไกล การพิจารณาคดีของศาลต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าคดีจะสิ้นสุด ต้องสู้กันถึง3ศาล หากทั้งฝ่ายทักษิณหรืออัยการในฐานะโจทก์ไม่พอใจผลคำตัดสินของศาลอาญาที่เป็นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาจนมีการยื่นอุทธรณ์กันไปมาดูแล้วกินเวลาเร็วสุดก็น่าจะ5ปีและหลายคนมองว่าคำตัดสินของศาลที่จะออกมาโดยรูปคดีที่เป็นเรื่องการให้สัมภาษณ์ถ้าทักษิณแพ้คดีขึ้นมาก็อาจจะแค่รอลงอาญาก็ได้ทำให้ทักษิณไม่น่าจะถึงขั้นวางแผนหลบหนีคดีตั้งแต่ไกลโฮหากคิดจะทำอะไรจริงน่าจะเกิดขึ้นช่วงคดีใกล้จบในชั้นศาลฎีกามากกว่ากระนั้นมีการมองกันว่าช่วงนี้ทักษิณอาจกังวลใจจะมีปัญหาในเรื่องขั้นตอนการประกันตัวในวันที่ 18 มิถุนายนหลังอัยการนำตัวไปส่งฟ้องต่อศาลอาญาที่เมื่อส่งฟ้องแล้วจะทำให้ทักษิณตกเป็นจำเลยในชั้นศาลขณะที่ตัวเองตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการพักโทษจึงทำให้มีนักกฎหมายบางส่วนออกมาตั้งข้อสังเกตว่าทักษิณและทีมทนายความอาจรู้สึกไม่มั่นใจมีใจระทึกตอนยื่นขอการประกันตัวเพราะเกรงศาลจะไม่ให้ประกันตัวเพราะก่อนหน้านี้ตอนสู้คดีที่ดินรัชดาที่ทักษิณตกเป็นจำเลยในชั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาศาลฎีกาก็ให้ทักษิณประกันตัวและต่อมาก็อนุญาตให้เดินทางออกจากประเทศไทยได้ตามที่ร้องขอจนสุดท้ายทักษิณหนีคดีไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลฎีกาที่ให้กลับมาตามกำหนดเวลาโดยหนีคดีไปร่วม 17 ปีจุดนี้คนเลยวิเคราะห์ไปล่วงหน้าว่าแล้วแบบนี้วันที่ 18 มิถุนายนทักษิณจะได้รับการประกันตัวหรือไม่กระนั้นเองหากมองอีกด้านคดีดังกล่าวยังเพิ่งเริ่มต้นในทางหลักการย่อมถือว่าทักษิณยังเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะยังไม่เข้าสู่ขั้นตอนการสู้คดีเลยหากอัยการเอาตัวทักษิณมาส่งฟ้องศาลแล้วศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งที่เป็นแค่ขั้นตอนการส่งฟ้องยังต้องสู้คดีกันอีกหลายปีอีกทั้งทักษิณเป็นอดีตนายกที่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและถ้าวันที่ 18 มิถุนายนมารายงานตัวต่ออัยการจริงก็แสดงว่าไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีดังนั้นถ้าเกิดศาลอาญาจะไม่ให้ประกันตัวศาลก็ต้องถูกวิจารณ์อย่างหนักหลายคนจึงเชื่อว่าเป็นไปได้ยากที่ศาลจะไม่ให้ประกันตัวเพราะอย่างคดี 112 ที่มีการดำเนินคดีกับแกนนำม็อบ3นิ้วทั้งหมดส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่ได้รับการประกันตัวทั้งสิ้นหลังตกเป็นจำเลยในชั้นศาลแต่ก็มีปัญหาภายหลังก็เพราะไปเคลื่อนไหวโดยขัดคำสั่งของศาลในการให้ประกันตัวจนถูกศาลเพิกถอนการประกันตัว เมื่อดูจากบริบทข้างต้นเอาเฉพาะแค่ณตอนนี้ตอนที่ยังไม่รู้ได้ว่าเมื่อถึงช่วงเวลาใกล้ๆวันที่ 18 มิถุนายนจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างก็มองได้ว่าทักษิณไม่น่าจะเล่นตุกติกหลบหนีหลบเลี่ยงการไปพบอัยการในวันที่ 18 มิถุนายนเพราะหากทำเช่นนั้นอัยการจะแจ้งตำรวจจนมีการขอออกหมายจับได้ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจเสี่ยงไปถึงการขอประกันตัวในชั้นศาลในเวลาต่อมาได้และอีกทั้งยังพบว่าปัจจุบันก็มีข้อบังคับของประธานศาลฎีกาว่าด้วยการปล่อยชั่วคราวและวิธีเรียกประกันในคดีอาญาพ.ศ. 2565 ที่ก็คือเพิ่งออกมาช่วง 2 ปีที่ผ่านมาซึ่งได้กำหนดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวไว้เช่นต้องมาศาลตามกำหนดนัดห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานห้ามเดินทางออกนอกประเทศหรือออกนอกพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งรวมถึงแม้แต่การให้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์อื่นใดที่สามารถตรวจสอบหรือจำกัดการเดินทางได้ในกรณีที่ผู้ถูกปล่อยตัวชั่วคราวมีความเสี่ยงสูงที่จะหลบหนีเป็นต้นดังนั้นประเมินแล้ววันที่ 18 มิถุนายนถ้าทักษิณไปตามนัดแล้วยื่นขอประกันตัวก็น่าจะได้รับการประกันตัว ยกเว้นถึงตอนนั้นมีสถานการณ์แทรกซ้อนที่หลายคนคาดไม่ถึงขึ้นมาและเมื่อมองไปข้างหน้าถึงการสู้คดีของทักษิณเชื่อว่าทักษิณคงมีทีมทนายความทั้งหน้าฉากและหลังฉากในการสู้คดีหน้าฉากก็ใช้วิญญัติชาติมนตรีแบบปัจจุบันแต่ทักษิณคงไม่เอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงอย่างไรต้องมีทีมทนายความหลังฉากที่จะมาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในการสู้คดีในชั้นศาลโดยเฉพาะคดีอาญามาเป็นกุนซือในการสู้คดีให้ที่หลักๆตอนนี้ก็น่าจะมีทั้งชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดที่ปรึกษานายกและนายพิชิตชื่นบานอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเจ้าของฉายาทนายถุงขนมเป็นต้นเชื่อได้ว่าข้อต่อสู้และแนวทางสู้คดีจะมีเช่นการสู้คดีว่าเทปหรือคลิปคำให้สัมภาษณ์ที่อัยการสูงสุดใช้ตัดสินฟ้องทักษิณเป็นคลิปตัดต่อไม่ใช่คลิปฉบับสมบูรณ์เพราะอัยการกับตำรวจบก.ปอท.หาหลักฐานเทปหรือคลิปฉบับสมบูรณ์จากประเทศเกาหลีใต้มาไม่ได้การพิสูจน์ว่าทักษิณไม่ได้มีเจตนาในการให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงบุคคลชั้นสูงจนถูกเอาผิดมาตรา 112 รวมถึงการสู้คดีว่าบุคคลชั้นสูงดังกล่าวตัวทักษิณไม่ได้เจาะจงถึงใครเป็นพิเศษเป็นต้นขณะเดียวกันการเมืองเชิงคู่ขนานก็ต้องติดตามท่าทีของพรรคเพื่อไทยต่อร่างพรบนิรโทษกรรมที่ตอนนี้มีการยื่นร่างเข้าสภาไปแล้ว3ร่างคือร่างของพรรคก้าวไกลร่างของรวมไทยสร้างชาติและร่างของภาคประชาชนที่เข้าชื่อการเสนอต่อสภาพบว่าร่างนิรโทษกรรมของภาคประชาชนเขียนชัดเจนว่าให้นิรโทษกรรมคดี 112 ด้วยขณะที่ของพรรคก้าวไกลไม่ได้เขียนชัดแต่ตีความให้ครอบคลุมถึงได้โดยใช้ว่าเป็นความผิดจากแรงจูงใจทางการเมืองคงมีแค่ร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ไม่ให้นิรโทษกรรมคดี 112 ซึ่งที่ผ่านมาเพื่อไทยไม่แสดงท่าทีเด้งรับเอาด้วยกับการนิรโทษกรรมคดี 112 เพราะรู้ดีว่าเป็นเผือกร้อน แต่ไม่แน่เมื่อทักษิณตกเป็นจำเลยคดี 112 ไปแล้ว ขณะนี้อาจทำให้เพื่อไทยพลิกท่าทีมาเอาด้วยก็ได้ โดยตีเนียนทำหล่อว่าเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์แต่มันก็อย่างที่ชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกไว้เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าหากทักษิณโดนฟ้องคดี 112 จะยิ่งทำให้การผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมพ่วง 112 จะยากลำบาก สาเหตุก็ไม่มีอะไรซับซ้อน เพราะจะทำให้ถ้าเพื่อไทยมาหนุนนิรโทษกรรมคดี 112 ไปด้วยหลังจากนี้ ก็จะกลายเป็นว่าเพื่อไทยจะออกกฎหมายเพื่อปลดล็อกนิรโทษกรรมล้างผิดให้ทักษิณพ้นโทษคดี 112 ผลก็คือจะยิ่งเกิดแรงต้านนิรโทษกรรม 112 หนักขึ้นไปอีกหลายเท่า เพราะลำพังแค่ก้าวไกลเสนอนิรโทษกรรม 112 ก็โดนต่อต้านว่าหวังออกกฎหมายช่วย3 สสก้าวไกลและพรรคพวกที่เป็นจำเลยคดี 112 คือชนทิชาแจ้งเร็ว ปิยรัตน์จงเทพ ไอซ์รัชนกศรีนอก และธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในคดีวัคซีนพระราชทานที่จะตัดสินกันในปีนี้ และยิ่งถ้ามาเจอข้อหาหวังออกกฎหมายนิรโทษกรรมคดี 112 ช่วยทักษิณเข้าไปอีก แรงต้านจะยิ่งหนักขึ้น จะยิ่งทำให้ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมช่วยคดี 112 แม้อาจผ่านสภาได้เพราะได้เสียงสสเพื่อไทยกับก้าวไกลที่รวมกันแค่2พรรคเสียงก็เกินกึ่งหนึ่งของสภา แต่ที่จะแรงกว่าคือแรงต้านนอกสภานั่นเอง